สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะมาเรียนวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนอนุบาลระยองของเรานะคะ กับคุณครูปอยเช่นเคยนะคะ เด็กๆดูนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกัน กิจกรรมการเรียนวันนี้ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่สองเรื่องงานเกษตรกันก่อน ทบทวนครั้งที่ผ่านมานะคะ ความหมายของงานเกษตร การเกษตรหมายถึงการเพาะปลูกพืช การประมง เลี้ยงสัตว์ เพื่อนำผลผลิตมาใช้ประโยชน์ ประเภทของงานเกษตรมีดังนี้ หนึ่ง การประมง การประมงก็จะมีการประมงน้ำเค็ม ประมงน้ำจืด การปลูกพืชจะแบ่งออกเป็นการปลูกดอกไม้ การปลูกผัก การปลูกผลไม้ค่ะ การทำไร่ การเลี้ยงสัตว์นะคะ จะแบ่งออกเป็นการเลี้ยงไก่ เลี้ยงสุกร เลี้ยงวัว เลี้ยงปลาสวยงาม ประเภทของเครื่องมือการเกษตร มาดูกันนะคะ การใช้และการดูแลรักษาเครื่องมือการเกษตร เครื่องมือการเกษตรคือเครื่องมือที่ช่วยทุ่นกำลังสำหรับการดำเนินการเกี่ยวกับพืชและดิน วิธีการใช้งานนะคะ ควรเลือกใช้งานเครื่องมือการเกษตรแต่ละชนิดให้มันเหมาะสมกับงาน จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้เร็วขึ้นแล้วก็ได้ผลดีนั่นเองค่ะ เครื่องมือการเกษตรที่เกี่ยวกับงานดินนะคะ ก็คือเครื่องมือการเกษตรที่ใช้เตรียมดินในการปลูกพืช ก็จะได้แก่ ซ่อมพรวน เสียม พลั่ว จอบ ช้อนปลูกนะคะ เสียมใช้ในการขุดหลุม ขุดดิน พรวนดิน ไม้ยืนต้น ลักษณะแบบนี้นะคะ เรียกว่าเสียม ต่อไปรูปนี้ก็คือจอบ จอบเนี่ยเราจะใช้ในการขุดดิน พรวนดิน เตรียมดิน ถากหญ้า พลั่วนะคะ เราจะใช้ตักดิน ตักปุ๋ย คลุกเคล้าดินและปุ๋ยนะคะ ต่อไปค่ะ คราด เราจะใช้เกลี่ยดิน คราดเศษหญ้า เศษใบไม้แห้งนั่นเองค่ะ ช้อนปลูก ใช้ขุดหลุมปลูกบนแปลงปลูก ย้ายต้นกล้า ตักดิน ตักปุ๋ยนะคะ ซ่อมพรวน ซ่อมพรวนเนี่ยเราจะใช้ในการพรวนดิน เหมาะกับดินที่ร่วนซุยนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ บุ้งกี่
สวัสดี
บุ้งกี่เนี่ยเราจะใช้สำหรับใส่ปุ๋ยใส่ดินนะคะ อ่ะมาดูกันประเภทที่สองนะคะ เครื่องมือการเกษตรที่เกี่ยวกับงานพืชนะคะ
สวัสดี สวัสดี
คือเครื่องมือเกษตรที่ช่วยในการบำรุงรักษาและขยายพันธุ์พืชนั่นเองค่ะ ก็จะได้แก่ กรรไกรตัดกิ่ง กรรไกรตัดกิ่งเนี่ยเราจะใช้ตัดกิ่งไม้ขนาดเล็ก หรือตัดก้านดอกไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ลักษณะแบบนี้เราเรียกว่ากรรไกรตัดหญ้า กรรไกรตัดหญ้านะคะ จะใช้ตัดหญ้า ตัดแต่งหญ้า หรือต้นไม้ที่มีลักษณะเป็นพุ่ม มีดขอหรือมีดดายหญ้า จะใช้ดายหญ้าและลิดกิ่งไม้ ต่อไปนะคะ สิ่งนี้เรียกว่าบัวรดน้ำ บัวรดน้ำนะคะ จะใช้รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดเล็ก ต่อไปสายยาง สายยางจะใช้รดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ค่ะ ถังน้ำใช้ใส่น้ำเพื่อรดน้ำต้นไม้หรือทำความสะอาดเครื่องใช้สิ่งของต่างๆค่ะ หลักการใช้เครื่องมือการเกษตรนะคะ การใช้เครื่องมือการเกษตรให้เหมาะสมกับงาน จะช่วยประหยัดเวลาและมีความปลอดภัยในการทำงานยิ่งขึ้น การดูแลรักษาอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เด็กๆดูนะคะ ก่อนดูแลรักษาเครื่องมือ ก่อนดูแลรักษาเครื่องมือเกษตรอย่างถูกวิธี จะทำให้ เครื่องมือมีอายุการใช้งานเนี่ยยาวขึ้น ซึ่งมีวิธีปฏิบัติดังนี้ค่ะ หนึ่ง ศึกษาวิธีการใช้เครื่องมือที่จะใช้งานให้เข้าใจก่อนนำไปใช้นะคะ สอง ตรวจดูสภาพเครื่องมือก่อนนำไปใช้หรือนำไปเก็บ สาม นะคะ เลือกใช้เครื่องมือแต่ละชนิดให้เหมาะสมกับลักษณะของงาน สี่ ใช้เครื่องมือทุกชนิดด้วยความระมัดระวังนะคะ ห้า ไม่นำเครื่องมือที่ชำรุดมาใช้งานนะคะ หก ทำความสะอาดเครื่องมือทุกครั้งหลังการใช้งาน เจ็ด นะคะ เครื่องมือที่ทำด้วยโลหะ ควรทาน้ำมันเพื่อกันสนิม แปด เก็บเครื่องมือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ประโยชน์ของเครื่องมือการเกษตรนะคะ ครูบอกแล้วก็คือหลักๆก็จะช่วยทุ่นแรงในการทำงานเกษตร ประหยัดเวลาและสามารถทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นค่ะ งานมอบหมายในวันนี้นะคะ เด็กๆเตรียมแบบฝึกทักษะกิจกรรมการเรียนรู้วิชางานบ้านงานเกษตรงานประดิษฐ์ เล่มปกสีเหลืองนะคะของเรานะคะ วันนี้เราจะทำแบบฝึกกิจกรรมหน้า สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ค่ะ ดูกันนะคะ หน้าที่ สิบเจ็ด แบบฝึกกิจกรรม ให้นักเรียนนำตัวอักษรกอไก่ถึงจอจาน มาเติมหน้าข้อความที่สัมพันธ์กัน มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ กอไก่ บัวรดน้ำ ขอไข่ อ่านว่าอะไรลูก บุ้งกี
สีครับ
ค่ะคอควาย คราด
คาดครับ
งองู พรู
พลั่วค่ะ
จอจาน กัน
กรรไกรตัดหญ้าค่ะ
ไกรตัดหญ้าครับ
มาดูทีละข้อเลยนะคะ ในข้อที่หนึ่ง เครื่องมือที่ใช้สำหรับเกลี่ยดิน เกลี่ยดิน เด็กๆคิดว่าเป็นข้อไหนคะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย งองู หรือจอจานลูก เกลี่ยดิน
คอควาย
ตอบ คอควายนะคะ คือคราดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง เครื่องมือที่ใช้สำหรับรดน้ำต้นกล้า รดน้ำต้นกล้า แสดงว่าต้องเป็นเครื่องมือที่สำหรับการรดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดเล็กต้องใช้อะไรนะลูก
บัวรด
บัว
บัวรดน้ำ
ค่ะบัวรดน้ำค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ช่วยกันตอบนะคะลูก ในข้อที่สาม เครื่องมือที่ใช้สำหรับตักดินตักปุ๋ย เอ น่าจะเป็นอะไรนะ เหลืออีกแค่สามอย่าง ตอบอะไรคะลูก
บุ้งกีบัว
พลั่วนั่นเองค่ะ ที่ใช้สำหรับตักดินตักปุ๋ย แต่ข้อที่สี่ เครื่องมือที่ใช้สำหรับใส่ดินใส่ปุ๋ย นั่นก็คือ
บุ้งกี
บุ้งกี่ค่ะ
สี ขอไข่นะคะ
ค่ะ
และข้อสุดท้ายเครื่องมือที่ใช้สำหรับตัดแต่งหญ้าเราเรียกว่า
กรรไกรตัดหญ้าค่ะ
กรรไกรตัดหญ้า ตรงกับจอจานเราก็เขียนจอจานอย่างเดียวนะคะ กิจกรรมต่อไปให้ขีดเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง และกากบาท หน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งคราดเสียมจัดเป็นเครื่องมือการเกษตรที่ใช้กับงานดินถูกไหมคะ ถูกไหมคะเด็กๆ
ถูกครับ
ถูกนะคะ ข้อที่หนึ่งคราดและเสียมนะคะจัดเป็นเครื่องมือการเกษตรที่ใช้กับงานดินค่ะ เด็กๆก็ขีดเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ในข้อที่สอง ซ่อมพรวนใช้พรวนดินรอบๆต้นกล้า ถูกไหมคะ
ถูกครับถูก
ถูกนะคะ เก่งมากเลยค่ะ
สอง
ในข้อที่สามเสียมใช้สำหรับตักปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ เสียมใช้สำหรับตักปุ๋ยมาใส่ต้นไม้ ข้อนี้ถูกหรือผิดคะ
ผิดครับ
อ่าเก่งมากเลยค่ะ
ผิด
กุสตาฟนะคะ ผิดนะคะ ข้อนี้ เพราะเสียมหน้าที่หลักๆ คือใช้สำหรับ ขุดนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ จอบใช้สำหรับถากหญ้าหรือดายหญ้า ข้อนี้ถูกไหมคะ
ผิดครับ
ถูกนะคะ จอบใช้สำหรับถากหญ้าหรือดายหญ้านะคะ
ผิดครับ
ข้อที่สี่ถูกนะคะ และข้อที่ห้า บุ้งกีใช้เกลี่ยดินให้รอบๆ บุ้งกีใช่ใช่สำหรับว่าสำหรับไว้เกลี่ยดินไหมลูก
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะบุ้งกี
ค่ะ ไม่ใช่
เป็นเครื่องมือที่ใช้สำหรับใส่ดินและใส่
ยา
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ปุ๋ยครับ
ผิดก็กากบาทลงไปในข้อที่ห้า เจ็ดนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูหน้าสิบแปดกันต่อ ให้นักเรียนสังเกตแล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อความ อ่า หน้าคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง อุปกรณ์นี้เรียกชื่อว่าอะไรลูก ซ่อมพรวนหรือว่าเสียม
เริ่มพวนค่ะ
ถูกต้องเรียกว่าซ่อมพรวนเหมือนช้อนส้อมเราเลยถูกไหมคะ
จม
ข้อที่สองถามว่าเครื่องมือในภาพใช้ทำอะไรระหว่างพรวนดินกับขุดหลุมขนาดใหญ่ ตอบอะไรลูก ตอบ พรวนดินนั่นเองค่ะ
ตัวดินนะครับ
พรวนดินนะคะ ต่อไปนะคะในข้อที่สาม
เห็นนะครับ
เครื่องมือในภาพ
ทำให้ดินร่วนซุย
มีประโยชน์อย่างไร เครื่องมือในภาพมีประโยชน์อย่างไร
ครับไม่เห็นนะครับ
หน้าจอ
หน้าจอครับ มันค้างอยู่หน้าสิบเจ็ดหน้าหน้าเดียวครับ
คะ
นะคะ
เมื่อกี้มันค้างอยู่หน้าสิบเจ็ดครับ
ตอนนี้เห็นหรือยังคะ
เห็นแล้วค่ะ
อ่าเด็กๆปิดไมค์ของตัวเองก่อนนะคะ ตอนนี้ ครูปอย record ด้วยนะคะอ่ะดูนะคะ
ข้างบนมันทำด้วยครับ
ต่อไปนะคะ เครื่องมือในภาพนะคะ มีประโยชน์อย่างไร ทำให้ดินมีอาหารมากขึ้น หรือทำให้ดินร่วนซุย
ทำให้ดินร่วน
ให้ดิน
ครับ
ซุย
มากเลยค่ะ ทำให้ดินร่วนซุยนะคะ อ่าข้อหนึ่งผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปมาดูกันต่อในข้อที่สอง ภาพนี้เอ๊ะเราเรียกว่าจอบหรือเสียมคะ
เสียมครับ
ชอบชอบ
เรียกว่า
เปลี่ยน ชอบ
เสียมเก่งมากลูกเก่งมาก
ชอบ
ข้อที่สองนะคะ เครื่องมือในภาพใช้ทำอะไร ก่อนอ่าอันแรกนะคะ บอกว่ากำจัดวัชพืชที่มีรากยาว หรือขุดแปลงเพาะกล้า ใช้ทำอะไรลูก เสียมมีหน้าที่สำหรับ
แต่
กำจัดวัชพืชที่มีรากยาว
ขุดแปลง
ถ้าขุดแปลงเนี่ย ขุดแปลงเนี่ยจะต้องใช้จอบในการขุดแปลงผัก เพราะแปลงผักหรือว่าแปลงต้นกล้าเนี่ยจะมีขนาดใหญ่เราจะใช้จอบนะคะ เสียมเนี่ยก็สามารถกำจัดวัชพืชที่มีรากยาวได้โดยการขุดลงไปลึกๆ เข้าใจไหมคะ เนาะในข้อที่สามเครื่องมือในภาพมีประโยชน์อย่างไร ทำให้ดินมีอาหารมากหรือทำให้ดินร่วนซุยคะ ทำให้ดิน ร่วนซุยนั่นเองค่ะ
รวนซุย
ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูกันต่อในข้อที่สาม ภาพนี้เราเรียกว่าอะไรลูกระหว่างบัวรดน้ำกับถังน้ำ
บัวรด
เรียกว่าบัวรดนำนะคะ
บัว้รดน้ำครับ
บัวรดน้ำใช้ทำอะไร ระหว่างปลูกต้นไม้กับรดน้ำต้นไม้
น้ำรด
น้ำต้นไม้
ต้นไม้นะคะ เครื่องมือในภาพมีประโยชน์อย่างไร ทำให้ดินร่วนซุยหรือว่าทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต ทำไงลูก
ค่ะช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโต
อ่าช่วยให้ต้นไม้เจริญเติบโตนั่นเองค่ะ
เติบโต
ถ้าจะพรวนดินรอบโคนต้น
ใส่มก
ควรใช้อุปกรณ์ชนิดใดคะ
ต้อมพวนค่ะ
ระหว่างซ่อมพรวนกับเสียมค่ะ
ต้อมพวนค่ะ
ควรใช้เสียมนะคะ
พวน
ถ้าจะพรวนดินรอบโคนต้นไม้ ควรเลือกใช้อุปกรณ์ใด ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่เราก็จะใช้เสียมนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่อยู่ในกระถางเล็กๆเนี่ย เราก็จะใช้ซ่อมพรวน ข้อนี้ติ๊กเสียมนะคะ ต่อไปเนาะ การบ้านวันนี้ค่ะ ให้เด็กๆทำแบบฝึกกิจกรรมหน้าที่ยี่สิบสอง หน้าที่ยี่สิบสองคือตัวนี้นะคะ เรื่องใช้งานเครื่องมือเกษตรอย่างถูกวิธี อันนี้ให้เด็กๆทำเองนะคะ หน้าที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นการบ้านเด็กๆวงกลมหน้าเลขข้อไว้ มีห้าข้อ มีห้าข้อนะคะอ่ะอย่างเช่นข้อที่หนึ่ง
เป็นทำ แล้วครับ
ข้อที่หนึ่งลุงบอยต้องการรดน้ำต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่ ลุงบอยควรใช้เครื่องมือชนิดใด ตอบอะไรลูก
สายยางค่ะยาง
ค่ะเขียนเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งตอบสายยางค่ะ สายยาง อ่ะ เขียนลงไปลูก
ยอ ยางยออา หอยาง